สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนูซุปข้าวโพดค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายทานง่าย อร่อยถูกใจทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมันลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ พอน้ำมันร้อนใส่หอมหัวใหญ่ลงไป หนึ่งส่วนสี่ หัวนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมหัวใหญ่เกือบสุกดีค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมซอยลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ข้าวโพดต้มสุกค่ะ โบใส่ข้าวโพดสองฝักนะคะ หรือว่าประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กรัมค่ะ เราก็ผัดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เราก็จะต้มไปอย่างนี้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ความหวานของข้าวโพด แล้วก็ความหวานของหอมหัวใหญ่เนี่ยออกมานะคะ พอข้าวโพดสุกนิ่มดีแล้ว เราก็ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นลงนิดนึงนะคะ พอส่วนผสมเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็ตักใส่เครื่องปั่นค่ะ แล้วก็นำไปปั่นจนละเอียดดีเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็เทส่วนผสมลงในหม้อค่ะ อันนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ จากนั้นเราก็เติมครีมลงไปนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ วันนี้โบใช้เป็นฮาล์ฟครีมนะคะ แคลอรี่ของเขาเนี่ยก็จะน้อยกว่าพวกคุกกิ้งครีมหรือเฮฟวี่ครีมนะคะ เสร็จแล้วเราเปิดไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ความใสของซุปเราสามารถปรับได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากให้ซุปใสกว่านี้เราก็สามารถเติมครีมลงไปหรือว่าเติมนมลงไปได้ค่ะ เราสามารถปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามที่ชอบเลยนะคะ อาจจะเติมเกลือหรือว่าน้ำตาลได้นิดหน่อยนะคะ อันนี้โบไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าความหวานเนี่ยจะมีความหวานจากข้าวโพดอยู่แล้วค่ะ พอได้ซุปข้นแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ ซุปข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นซุปครีมข้าวโพดนะคะ ที่มีความเข้มข้นแล้วก็หวานมันนะคะ ทานง่ายอร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ